สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องสอแสบสลักหักตามเคยนะครับ นี่ครับ มาเอาน้ำมัน ที่ปั๊มเรืองแสงเคหกิจเลยครับ นี่ครับทีมงานที่หัวหน้าจร๊ยอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ย้อนแสงไปหน่อยครับ เห็นแต่รถครับหัวหน้าจร๊ยยังไม่มาหรือไม่ลงงานไม่รู้ครับวันนี้ นี่ครับ โอ้นะครับ จอดหมดเลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่รถบด เจ้าไขลานเจ้าฟันปีศาจอะไรเจ้าคุณปู่ครับ จอดอยู่นั่นหมดเลยครับ รถไถอะไรก็จอดหมดครับ สงสัย ว่า ไม่มีงานหรือยังไงครับเมื่อคืนเจอฝนด้วยนะครับ เมื่อวานไปเจอหัวหน้าจร๊ยเขาก็บอกว่า ยังลงไม่ได้ครับ บ่อลงไม่ได้ครับ เจอฝนครับ ฝนกระหน่ำมาหลายวันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับไปลุยงานต่อครับ ได้กี่ถังไม่รู้ครับไม่ได้นับ เพราะว่าร้อน อ้าวเตือนอะไรครับ อ๋อติดกล้องหน้าไว้ด้วยครับ ธรรมดาที่ไหนครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็นั่นแหละครับบ่อขยะคือเก่าครับ เห็นบอกว่ามีงานต่อโคกหนองนาอีก2จุดครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับ กลัวว่าน้ำจะมาก่อนครับ โค้งนี้อันตรายนะครับเนี่ย รถต่างถิ่นมาเนี่ยหลุดหลายคันนะครับ ขนาดรถเจ้าถิ่นยังหลุดมาเลยครับ เมา <laughs> เมาแล้วลืมโค้งครับตรงไปเลยครับ โอ้อันตรายนะครับเนี่ยเปิดฝาไปนะครับอันตรายครับเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าฝาไม่ได้ปิดนี่ครับ หรือว่ารู้ว่าไปแค่นี้ อันตรายนะครับเราจะมองหลังเห็นเหรอครับเนี่ยโอ้ อ๋ออยู่ตรงนี้เองครับร้านเขาอยู่ตรงนี้เองครับ
ปิดไม่ได้ครับ
นี่ครับร้านทวีสินวิทยุนี่ครับแอร์นี่ครับ แน่นอนไหมครับเนี่ยปั๊มปตท.อยู่ข้างหน้าเลยครับแต่ไม่เอาครับ นะครับ ดันไปเอาเลยไปเอาอยู่นู่นครับ ปั๊มทีมงานหัวหน้าจรวยครับ
ไปเหยียบถิ่น
<laughs> ไปเหยียบจมูกอีกแล้วครับเมื่อวานก็หกล้อดำกรีน ไปเยี่ยมเยียนถึงถิ่นอีกแล้วครับ เมื่อวานก่อนก็313 BCR ครับของส.แสบสลักหักนี่แหละครับ ไปเยี่ยมเยียนถึงบ้านเลยครับ ก็313 BCR จะเข้าไปบ่อยอยู่ครับ2 รอบแล้วครับ ไปรอบแรกขุดงานหลวงครับ รอบ2ไปขุดงานชาวบ้านครับ เป็นงานของผู้จัดการผมเองครับที่ผมอยู่นู่นนะครับ คลอง14ธัญญานู่นนะครับ มาจ้างเป็นวันครับ วันละ10,000ครับ โอ้ไกลเหมือนกันครับนี่กว่าจะถึง ประมาณ3 กิโลครับ ไปกลับก็6 กิโลครับ ไม่มีตังค์ซื้อแบบของตชาตินะ รถโยกยังไงมันก็ไม่โยก ภาพมันจะนี่อ้าว ไปไหนอีกครับนี่
ซื้อฟิวส์ครับ
อ๋อนี่ครับ ร้านช่างครับ สงสัยเมื่อคืนกินหนักครับฟิวขาดครับ เราไปหาฟิวแล้วครับ เร็วๆแน่มอไซค์ จอดถึงหน้าบ้านเขาเลยครับ โอ้นี่ครับประเสริฐการช่างครับ นี่ครับ เราจะเข้าซอย บ้านหกล้อดำกรีนครับ นี่ครับเรือนไม้รีสอร์ทนี่ครับ ใครเคยผ่านก็น่าจะรู้เลยครับ แถวนี้ นี่ครับ นี่ครับ บ้านหกล้อดำกรีนครับนี่ครับโอ้ย้อนแสงหน่อยครับ นี่ครับ รังสิตวิทย์ประโคนครับ อ้าวต้องกลับครับ เต็นท์ครับเต็นท์ ไปได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะรถนั้นไปนะ อ้าวจอด เราไม่รู้ รู้แต่ดันทุรังครับ
ไปนี่ไหมอ่ะ
ฮะ อันนี้รีสอร์ทไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เอ้ยนี่มันรีสอร์ททางเดียวข้างหน้านี่
เอ๊ มึงจะเลี้ยวก็
นะครับคนขับไมโครอีกคนหนึ่งครับ มีงานอะไรหรือเปล่านี่ครับงานศพหรืองานอะไรครับ
เนาะ โอ
ไป
้ ไอ้ที่แทนมันจะให้ เอ๊ะ ให้เขาไปก่อนเหรอ มึงก็ เนอะเอ๊ะ
เดินหน้าไปก่อน ทักทายย้ำๆก่อน โอ้ ย้ำๆ ทำอะไรนะ ไม่เห็น <laughs> เห็นรถมายังจะมาจอดขวางไม่ให้เข้าไปบอกว่ารอก่อนโอ้โห คุณก็หลบให้ผมก่อนดีแล้วคุณก็ถอย มันถึงจะถูก ผมก็ไม่รู้ผมก็มาผิดทางครับ เห็นอีกคันหนึ่งไปได้ผมก็ต้องไปได้สิครับ
แต่คุณดันมาบอก หยุดก่อน
ยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับนี่
มัวแต่ออก
ปกติเนี่ย มาตรงนั้นก็อ้อม <laughs> เข้ามาได้แล้วครับแต่พอดีรถมันเยอะครับกลับรถไม่ได้ ต้องวนครับ
ขนาดออกมาแล้วยัง
นี่ครับ เทศบาลนี้ก็ไปลงที่นู่นแหละครับบ่อขยะเดียวกันนั่นนะครับ ที่สอแสบขุดนะครับ จะเยอะไปไหนอะรถ
ไหน
แค่นี้เรียกว่าไม่เยอะหรอกในกรุงเทพเนี่ยจะต่อห่างกันเป็นแถว นี่ครับ เทศบาลบ้านกรวดครับ โอ้ยออกมายังไงครับท่าน
ออก <laughs> คิดจะพุ่งก็พุ่งเลยเนาะ
ที่ตรงนี้ประจำเลย พวกมอไซค์ก็ออกมาไม่ดูขวาครับออกมาดูแต่ซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไปก็มาเลยครับ ออกจากซอยมาก็มาเลยครับไม่ดูทางรถทางตรงเลยครับ วันนั้นผมเจอกับตัวเองนะครับต้องหลบให้เขาครับ ผมขับ18 ล้อคุณหมดสิทธิ์ครับ เดี๋ยวพอดีผมขับมอไซค์ครับ ต่อมอไซค์ครับ เลยไม่กล้าชนครับเดี๋ยวเจ็บตัวเจ็บครับ ถ้าขับรถใหญ่ก็มันหลบยากนะครับรถใหญ่อะ รถพ่วงเนี่ยจะพ้นแต่หัวนะครับถ้าหลบหัวพ้นแต่หางไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่าครับ นี่ครับเจอเจ้าถิ่นอยู่ประจำเลยครับ นอนไม่สนใจเลยครับ ต้องหลบให้เขาเลยครับโอ้ เขา <laughs> ยกหัว มาดูหน่อยหนึ่งครับแล้วก็นอนต่อครับโอ้โห
มาดู
นอนครับ รถจอดอยู่นั่นครับ
สงสัย สงสัยง่วงจัด
เงยหัวออกมาดูหน่อยเดียวครับแล้วก็นอนต่อเอาหัวลงต่อครับ นี่ครับ จอดคอยน้ำมันครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วค่อยไปครับ ก็ ขอจบในคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ